สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการบ้านชุดที่ เก้า กันเลยค่ะเด็กๆอ่าแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์กันค่ะเด็กๆ เรื่องการบวกนั่นเองอ่ารูปร่างหน้าตาของใบงานจะเป็นแบบนี้เลย ให้เด็กๆเปิดหน้าที่เหมือนกับคุณครูตูนแบบนี้เลยนะคะ เอ๊ะเด็กๆอยากทำกันหรือยัง ถ้าอยากทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆคะเรามาทำพร้อมๆกันเลยอ่าเราจะมานับหัวใจกันก่อนนะคะเด็กๆอ่านับตามคุณครูตูนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ช่องแรกมีหัวใจกี่อันคะเด็กๆสี่อันใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขสี่ลงไปแบบนี้เลย อ่าแบบนี้เลยนะคะต่อไปเรามาดูช่องที่สองพร้อมกันค่ะว่าหัวใจมีกี่ดวงนับนะคะหนึ่ง สอง สามมีกี่ดวงคะเด็กๆอ่าสามดวงใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขสาม ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แต่เอ๊ะสี่บวกสามเนี่ยได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆอ่าถ้าเราอยากรู้คำตอบเรามานับหัวใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอ๊ะหัวใจมีกี่ดวงคะเด็กๆเจ็ดดวงใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขเจ็ด ลงไปแบบนี้เลยค่ะ อ่าต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันค่ะเด็กๆเรามาดูช่องแรกมานับหัวใจพร้อมๆกันก่อนอ่าช่องแรกนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าหกใช่ไหมคะเด็กๆอ่าช่องแรกหัวใจมีหกเราก็เขียนเลขหกลงไปได้เลยค่ะ ข้อต่อไปช่องต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูซิหัวใจมีกี่ดวง หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกมีกี่ดวงคะเด็กๆก็หกดวงเหมือนกันใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขหกลงไปได้เลยค่ะเอ๊ะหกบวกหกเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเท่าไหร่คะเด็กๆสิบสองใช่ไหมคะเลขสิบสองมีหนึ่งกับสองอ่าเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าเราไปดูข้อที่สามพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆหัวใจช่องแรกมีเท่าไหร่นะช่วยกันนับด้วยหน่อยนะคะหนึ่ง สอง สามมีเท่าไหร่คะเด็กๆมีสามใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเราก็เขียนเลขสามไปพร้อมๆกันเลยต่อไปช่องที่สอง อ่ามีกี่ดวงคะเด็กๆเรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สามอ่ามีกี่ดวงคะสามดวงเหมือนกันใช่ไหมคะเด็กๆเราก็เขียนเลขสามแบบนี้ลงไปได้เลยค่ะแต่เอ๊ะสามบวกสามได้เท่าไหร่เรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่า ได้เท่าไหร่คะเด็กๆหกใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขหกลงไปได้เลยค่ะ อ่าเรามาดูข้อที่สี่ต่อเลยดูซิช่องแรกมีเท่าไหร่นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเราก็เขียนเลขสี่ไปเลยค่ะเด็กๆแล้วเรามาดูช่องที่สองนะคะหัวใจมีหนึ่ง สองอ่ามีเท่าไหร่คะมีสองใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้สี่บวกสองได้เท่าไหร่เรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกได้เท่าไหร่คะเด็กๆหกใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขหกลงไปเลยแบบนี้เลยค่ะต่อไปนะคะเรามาดูข้อที่ห้าพร้อมๆกันเลยเด็กๆดูสิคะหัวใจช่องแรกมีเท่าไหร่นับพร้อมๆกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่มีเท่าไหร่คะเด็กๆมีสี่ใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขสี่ลงไปเลยต่อไปเรามาดูช่องที่สองพร้อมๆกันค่ะนับพร้อมๆกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีเท่าไหร่คะเด็กๆมีห้าใช่ไหมคะอ่าเราก็เขียนเลขห้าลงไปเลยแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้สี่บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆเรามานับพร้อมๆกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าได้เท่าไหร่คะเด็กๆเก้าใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขเก้าลงไปแบบนี้เลยค่ะอ่าข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆอ่าเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะนับช่องแรกก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เท่าไหร่คะเด็กๆ หกใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลขหกลงไปเลย ช่องที่สองนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ได้ห้าใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลขห้าลงไปแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้หกบวกห้าได้เท่าไหร่ เรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็เขียนเลขสิบเอ็ดลงไปแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆเสร็จกันหรือยังคะ ของคุณครูตูนเสร็จแล้วนะคะ แต่เอ๊ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคุณครูตูนทำยังไงลงไปกับหัวใจ ระบายสีใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงาม และอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับใบงานมาให้คุณครูตูนดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูตูนก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ